ชะตากรรมสองนางเอกพื้นบ้านแยม ธมลพรรณ์รุ่นพี่บอสมิน พีชญาอยู่ในเรือนจำเกือบ2 ปีแล้ว หลังจากที่ศาลอาญาไม่อนุญาตให้ประกันตัว 17 ผู้ต้องหาบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปและคุมตัวมายังเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ส่วนผู้หญิงไปยังทัณฑสถานหญิงกลางตั้งแต่ช่วงค่ำวานนี้ 17 ตุลาคม 67 นางเอกสาวมิน พีชญาถูกคุมตัวอยู่ในทัณฑสถานหญิงกลางเช่นกัน โดยทนายความของเธอเปิดเผยว่ามินยังปรับตัวไม่ได้แต่กำลังใจดีเพราะยืนยันไม่ได้ทำอะไรผิด การปรับตัวตอนนี้ยังรับประทานอาหารได้น้อย เนื่องจากเป็นโรคกระเพาะเป็นโรคที่เป็นมานานแล้ว เบื้องต้นติดต่อให้ญาตินำยามาให้แล้ว มิน พีชญาปรับตัวไม่ได้แต่กำลังใจดี มิน พีชญาไม่ได้ร้องขอพบใครเป็นพิเศษในตอนนี้นอกจากญาติ แต่ญาติยังไม่สามารถเข้าเยี่ยมได้ต้องรอให้พ้นการกักโรคก่อน นอกจากทนายความที่สามารถ conference ได้เท่านั้น พร้อมกันนี้ไม่ได้เจอผู้ต้องหารายอื่น ได้เจอเพียงทนายของผู้ต้องหาเท่านั้น เมื่อถามว่ามินตัดผมแล้วหรือยังทนายความบอกว่าตอนนี้ยังไม่ตัดผม ซึ่งตนทราบว่าผู้ต้องหาทุกคนยังไม่ได้ตัดผมเนื่องจากยังเป็นผู้ต้องขังใหม่ แต่ก็ใส่ชุดนักโทษปกติ ชะตากรรมคล้ายรุ่นพี่นางเอกพื้นบ้านแยม ธมลพรรณ์ แยม ธมลพรรณ์ถูกจับกุมในคดีเว็บพนันและฟอกเงินตั้งแต่เดือนธันวาคม 2565 และศาลมีคำสั่งไม่อนุญาตปล่อยชั่วคราวอดีตนักแสดงสาวยังคงต้องถูกควบคุมตัวในทัณฑสถานหญิงกลางต่อไป จนกระทั่งวันที่ 18 กรกฎาคม 67 ศาลอาญามีคำพิพากษาคดีเว็บพนันและฟอกเงินหมายเลขดำ ที่พนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษ 5 เป็นโจทก์ฟ้องนางสาวธมลพรรณ์หรือแยมอดีตดารานักแสดงชื่อดังกับพวก ในความผิดฐานร่วมกันเพื่อประสงค์แห่งการค้าทำให้แพร่หลายโดยประการใดๆ ซึ่งรูปภาพภาพโฆษณารูปถ่าย หรือสิ่งอื่นใดอันลามก ร่วมกันจัดให้มีการเล่นหรือทำอุบายล่อโดยทางตรง หรือทางอ้อมให้ผู้อื่น เข้าเล่นพนัน สมคบเพื่อกระทำความผิดฐานฟอกเงิน และร่วมกันฟอกเงิน แยม ธมลพรรณ์ถูกตัดสินจำคุก 5 ปีไม่รอลงอาญา นางสาวธมลพรรณ์จำเลยที่ 7 ที่ถูกพิพากษาจำคุก 5 ปีไม่รอลงอาญาได้ยื่นคำร้องขอปล่อยชั่วคราว พร้อมหลักทรัพย์เป็นเงินสดจำนวน 250,000 บาท ต่อมาเมื่อวันที่ 20 กรกฎาคมศาลอุทธรณ์มีคำสั่งลงมาว่าพิเคราะห์ความหนักเบาแห่งข้อหา และพฤติการแห่งคดีแล้วเห็นว่า การกระทำของจำเลยที่ 7 มีลักษณะเป็นขบวนการมูลค่าความเสียหายจำนวนมาก ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคม โดยรวมศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษจำคุกจำเลยที่ 7 มีกำหนด 5 ปี หากอนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวมีเหตุอันควรเชื่อว่าจำเลยที่ 7 จะหลบหนี จึงไม่อนุญาตให้ปล่อยชั่วคราวจำเลยที่ 7 ในระหว่างอุทธรณ์ให้ยกคำร้อง เท่ากับว่าแยม ธมลพรรณ์ถูกคุมตัวอยู่ที่ทัณฑสถานหญิงกลางมาเป็นเวลาเกือบ 2 ปีแล้ว จนถึงปัจจุบัน มุมมองของชาวเน็ต หลายคนตั้งข้อสังเกตว่าการที่ทั้งมิน พีชญาและแยม ธมลพรรณ์ถูกคุมขังนานเช่นนี้อาจเป็นเพราะมีเบื้องหลังบางอย่าง บางคนเชื่อว่าทั้งสองคนอาจเป็นเพียงแพะรับบาป บางคนเชื่อว่าคดีนี้อาจเกี่ยวข้องกับขบวนการใหญ่ แต่ทั้งหมดนี้ยังคงเป็นเพียงการคาดเดาเท่านั้น จนกว่าจะมีการเปิดเผยหลักฐานเพิ่มเติม สรุป ชะตากรรมของทั้งมิน พีชญาและแยม ธมลพรรณ์ยังคงเป็นที่น่าติดตาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งมิน พีชญาที่เพิ่งถูกคุมขัง ยังไม่เป็นที่ชัดเจนว่าเธอจะต้องอยู่ในเรือนจำนานแค่ไหน และคดีของเธอจะจบลงอย่างไร แต่สิ่งที่แน่ชัดคือทั้งสองคนต่างก็ต้องเผชิญกับความท้าทาย และความยากลำบากในชีวิต